สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้บุรันสิพาพี่น้องมาเบิ่ง การไถไร่พี่น้อง บุรันมาไถไร่จ้ามื้อนี้ พี่น้อง ไถไร่ไว้ถ้าปลูกมันจ้ามื้อนี้ลุงให้มาไถไร่ให้พี่น้อง ไถไร่ให้ลุงจ้า เพิ่นสิปลูกมันพี่น้อง ลำมันเพิ่นก็เอาไว้แล้วจ้า ไถไร่จ้ามื้อนี้ ปลูกมันพี่น้อง ปลูกมันออกแล้วมันก็สิไถปลูกใหม่พี่น้อง จ้าพี่น้อง ปลูกมันออกแล้วก็ไถปลูกใหม่จ้า ลุงเพิ่นให้มาไถให้ดอกพี่น้อง บุรันมาไถให้จ้า อืมหมุนงาใหม่แล้วพี่น้อง <laughs> นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ไถแล้วเมืองหันนี่จ้ะ ไถยาวไปตามร่องมันเด้อพี่น้องนี่ตัวตัวตัวนี้จ้ะ มันสิเป็นแหลมเป็นงานแหลมเข้ามาจั่งซี้พี่น้อง มันจ่อจ้ะ เพิ่นว่ามันบ่ค่อยงามปานใดดอกมันเป็นคลื่นว่าซั่น เพิ่นว่าเพิ่นสิไถแบบตัดคลองออกแหมพี่น้อง ตัดคลองมันแหมจ้ะ นี่จ้ะ คันตัดไปตามคลองจั่งซี้เพิ่นว่ามันสิงามว่าซั่นเพิ่นสิไถไปตาม ตัดตัดคลองมันไปจั่งซี้พี่น้อง นี่จ้ะ นี่พี่น้อง นี่ไถตัดไปจั่งซี้จ้ะ คอยไถไปพี่น้อง แล่นหันบ่ได้จ้ะเพราะว่ามันเป็นคลื่นพี่น้อง ไถตัดตัดคลองมันจ้ะ เพิ่นว่าหั่นไถลองไปมาตามคลองมันสิเพิ่นบ่ค่อยงามว่าซั่นเพิ่นว่ามันเป็นมันเป็นคลองเป็น เป็นคลื่นแหมพี่น้อง นี่จ้ะ แต่บุรันว่าบุรันว่าก็งามดีอยู่เด้พี่น้อง นี่จ้ะมันสิเป็นเป็นคู นี่พี่น้องสิเป็นคลื่นจั่งซี้จ้ะ เพิ่นว่าบ่งามว่าซั่น ผู้ไทยเพิ่นว่าจ้ะ แต่ว่าความรู้สึกบุหลันบุหลันก็ว่ามันงามอยู่เดะ พี่น้อง นี่จ้ะเพิ่นสิไถแบบใหม่จ้ะ เพิ่นสิไถตัดคลองสิพี่น้อง นี่จ้ะตัดตัดคลองมันพี่น้อง นี่จ้ะ นี่คลองมันพี่น้อง นี่คูมันจ้ะ ไถตัดไปจั่งซี้พี่น้อง นี่จ้ะ มันจังงามมันจังเรียบงามมาสั่นพี่น้องนี่งามอีหลีเด้หั่นพี่น้องนี่ บ่เป็นเขื่อนจ้ะนี่งามอีหลีพี่น้อง นี่จ้ะ นี่พี่น้อง ไถตัดคู่มันจ้ะ กล่องสั่นจักหน่อยนะพี่น้อง บุหลันขออภัยพี่น้องจ้ะคันกล่องสั่นพี่น้อง ถ่ายทำ มัวๆจักหน่อยเนาะพี่น้อง นี่จ้ะ การไถไร่พี่น้อง บุหลันนำพาพี่น้องมาเบิ่งการไถไร่จ้ะมื้อนี้ ไถไร่ปลูกมันพี่น้อง นี่จ้ะ ไถมาแล้วพี่น้อง นี่จ้ะ ยังเหลืออีกหลายเติบอยู่พี่น้อง บ่ทันได้แล้วง่ายดอกจ้ะ เนี่ยจ้ะพี่น้อง นี่ไถไร่จ้ะพี่น้อง ไถตัดคูมันเด้พี่น้องนี่ ไถตัดคูมันจ้ะ เพิ่นว่ามันจั่งงามว่าซั้นจ้ะผู้ไถเพิ่นว่า ตัดคูมันพี่น้อง นี่จ้ะนี่นี่คูมันพี่น้อง นี่จ้ะ คูมันพี่น้องไถตัดคูมันเลยจ้ะนี่ ไถยากจักหน่อยพี่น้อง นี่จ้ะ ค่อยไถเอาจ้ะ เนี่ยพี่น้อง ก็สิงามจั่งซี้ล่ะพี่น้อง จ้ะ ไถแล้วก็สิงามจั่งซี้ล่ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง คันพี่น้องมักกันคลิปการไถไร่ของบุหลันก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะจ้ะพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องจ้ะพี่น้อง ช่องบุหลันผลเลขาจ้ะพี่น้อง พาพี่น้อง มานำไร่นำนานี่ล่ะจ้ะ ไถไร่ไถนาพี่น้อง ตอนนี้บ่มีบ่มีงานนาไถพี่น้อง เพราะว่า <laughs> นาปลูกข้าวปลูกหยังเรียบร้อยเบิดแล้วจ้ะ ข้าวงาม มีแต่อั่นไร่เพิ่นเขาเจ้าปลูก มันเขาเจ้ากู้มันแล้วก็มาไถไร่ไถหยังไปจั่งซี้พี่น้อง จ้ะ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะจ้าพี่น้อง คลิปหน้าเราจั่งค่อยพบพ้อกันใหม่เนาะจ้าพี่น้อง สุดท้ายก็ขอให้พี่น้อง โชคดีมีความสุขคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้าพี่น้อง เฮ็ดหยังก็ให้มันหมานเฮงๆเด้อพี่น้อง คลิปนี้บุหลันสวัสดีจ้า